กลับมาช่วงที่สองนะคะมาพูดคุยกันต่อค่ะถ้าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะก็จะมีคดีสำคัญสำคัญคดีดัง
เยอะ
อืม
สะเทือนวงการสังคมของเราอยู่เยอะเหมือนกัน
โชกุนนี่หายไปละ
โชกุนนิ่ง
โชกุนหลบไป
ใช่ใช่ใช่ยังยังไม่ได้มีออกหมายจับใครเพิ่มเติมในเครือข่ายนะคะแต่ว่ามันก็จะมีอีกหนึ่งข่าวก็คือเหตุค้าเอ่อค้ามนุษย์คือล่อลวงเด็กมาค้าประเวณีที่แม่ฮ่องสอนแต่
อืม
อืม
ที่ว่ามันนอกจากมันเป็นเรื่องการค้ามนุษย์แล้วเนี่ยมันด้านมีแบบข้าราชการระดับสูงเข้าไปเกี่ยวข้อง
ฉันอืม
มีตัวละครที่สำคัญทั้งผู้ส่นับสนุน
ใช่ใช
สูงมากไหม
ให้มีการค้าแล้วก็
ก็สูงในจังหวัดนั้นเลยล่ะ
ผู้ใช้บริการ
เหรอ
ใช่ก็บอกเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ระดับจังหวัด
ไม่ว่าแต่ว่าเป็นการกล่าวหากันอยู่นะ
อืมยังกล่าวหา
อ่าอ่าอ่าคือตอนนี้เนี่ยที่จับได้ตามหมายจับแล้วเนี่ยคือสามคนมีดาบตำรวจหนึ่งคน
อืม
อืม
แล้วก็สองคนที่แบบทำหน้าที่เป็นคนจัดหา
อืม
นะคะแต่ว่าตัวละครที่เข้ามาเกี่ยวข้องในข่าวเนี่ยเขาบอกว่ามันมีตำรวจอีกสามนายที่เตรียมออกหมายจับแต่ก็ยังไม่เผยรายละเอียด
อืม
อืม
แล้วก็มีเรื่องที่เด็กเนี่ยอ้างอ้างว่าตอนที่ไปรอที่รีสอร์ทอ่ะก็มีแบบข้าราชการผู้ใหญ่นะงัดรูปข้าราชการมาให้ดูเลยบอกว่าเตรียมจะเข้ามาทำงานในพื้นที่เด็กก็ไม่เชื่อก็เลยต้องแบบเอาบัตรข้าราชการมาดู
เอาอัลบั้มด้วยเหรออัลบั้มภาพไปดูด้วย
นู่นนี่นั่น ใช่
นี่แปลก
นะ
ใช่
มากเลยนะแทนที่
อืม
อวดใครไม่อวดไม่จำเป็นเลยนะ
เออ
คือตอนแรกนึกว่าเอ๊ะเข้าใจว่าซื้อบัตรผ่านประตูแล้วโชว์บัตรข้าราชการแล้วจ่าย
และ มี
ได้
เออ
ครึ่งหนึ่งหรือเปล่าคะ
รถได้รถเออ
อืม
แล้วมีใครโดนย้ายเข้ากลุ่เลยไหม
อะไรอย่างนี้ ตอนนี้ยังตอนนี้เนี่ยถ้าในส่วนการสอบสวนใช่ไหมคะมหาดไทยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบผู้ว่าคนปัจจุบันผู้ว่าแม่ฮ่องสอน
ตอน นั่นคือการช่วยเหลือแล้วนั่นคือการช่วยเหลือแล้ว
เออสอบอยู่
ถ้าเป็นคนธรรมดาจับลุงลากจับคอเข้าคุกไปแล้ว
ค่ะ
เหมือนตำรวจดาบยุทธตอนแรกถูกย้ายไปแพร่ใช่ไหม
คนแพร่ไม่เอา
ย้ายนอกพื้นที่ไปแพร่ตอนหลังเลยให้ออกดีกว่า
อืม ให้ออกให้ออกจากราชการ
เพราะโดนเสียงกดดันจากอะไรนะ
ใช่
จาก
เพราะว่า ในที่ไหนคนเขาก็
ประชาชน
ก็
กังวลใจ
กังอืม
อ่า
ใช่
อ่าก็แล้วนอกจากผู้ว่าคนปัจจุบันที่ที่ที่ต้องออกมาชี้แจงว่าไม่นะเป็นคนธรรมะ
ครับ
อืมอืม
ธรรมโมนั่งสมาธิตอนเช้าหนึ่งชั่วโมงตอน
อืม
อ่า
เย็นหนึ่งชั่วโมงนะไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลย
นี่ทีนี้เลยกลัวนะ
อืม
ผมจะนั่งสมาธิ
อืม
ใช่ก็เดี๋ยว
เช้าเย็นผมเลยไม่กล้าเลย
คนบรรทัดฐานว่าคนนั่งสมาธิแล้วจะเดี๋ยวเออ
เดี๋ยวเมียเข้าใจผิดนะ
บางพวกนั่งกำถันด้วยนะ
นั่นพี่โส
กรรมฐาน
ฮะ
กรรมฐาน
อ๋อเหรอ
กรรมฐาน
วิปัสสนากรรมฐาน
อ๋อไม่นั่งกำถันนะ
ออกเสียงให้ชัด
อืมนั่งกำถัน
เฮ้
อืม
มันลามไปถึงผู้ว่าคนเก่าที่ตอนนี้ย้ายไปอยู่อุตรดิตถ์นักข่าวคือนักข่าวก็ไปคุย
เก่า
อันนั้นไม่ว่าเลยเลยนะไม่
มาไง
สวยเลยนะเหนื่อย
ว่าเลยหนีอย่างเดียว
หนีลงบันไดชั้นห้า
หนีสุดขีดเลยนะ
หนีแบบเดินเดินลงบันไดห้าชั้นกันเลยทีเดียว
เออ ทำให้กลายเป็นเฮ้ย ทำไมไม่กล้าเผชิญเชิญหน้าตีใจดีสู้เสือทำไมไม่ใจดีสู้
เออ
ไม่เรื่องนี้เนี่ยนะ
เสือ
ค่ะ
คือทำหรือไม่ทำเนี่ยก็ตอบก็เหนื่อย
ก็ตอบลำบากแล้วภรรยาอยู่ถ้ามีภรรยานี่
เพราะว่าถ้ามี
เออ
หืม
ข้อสงสัยอย่างนี้เหนื่อยเรื่องแก้ตัวกับเมียก็เหนื่อย
อืม อืมใช่คือ
เจาะ
พอแล้ว
ใหญ่กว่าด้วย
ตอบ ตอบคำถามนักข่าวนะว่าเหนื่อยแล้วนะ
ไม่เท่าไหร่เออแล้วไม่เท่าไหร่
เออ
กลับไปตอบที่บ้านนี่ดิ
ไพศาลยังไม่น่ากลัว
ถูก
อืม
เท่านี้เลย
ใช่
ใช่เพราะว่า
เพราะศาลอย่างมากก็จำคุกใช่ไหมแต่ภรรยาเนี่ย
เพราะว่า ไม่เพราะว่าศาลไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา
เพราะว่าเพราะศาลไม่ไม่ให้อยู่บ้านเดียวกัน
เมียอยู่กับเราตลอดเวลา
ศาลไม่ให้นอนเตียงเดียวกัน
เออ
พลาดขึ้นมานี่ก็ไม่ก็
เออ
มันจะ รบกวนเราไปตลอดเลยนะ
ต้องนุ่งเกงยีนกลับด้านเลยนอน
อืม
<laughs> ตอนนอนนะ
เออ
อะไรอะ
ต้องกางเกงยีนรัดๆด้วยไง
นี่
นุ่งเกงยีนกลับด้านเลยนะ
พูด พูดแบบเหมือนจะมีประสบการณ์อย่างนี้ไม่รู้ทำไมอินได้ขนาดนี้
เออ
ไม่ก็อย่างว่า
หรือคุณมีประสบการณ์คุณโสพล
คุณเขาต้องมีอยู่แล้วอายุทั้งป่านนี้แล้ว
เออ
เขาต้อง
นุ่งเกงยีนกลับด้านเลยอ่ะคุณนะ
เคยฟังเรื่องคนอื่นมาใช่ไหม
เออเออ
ผมอ่าน
รัดเข็มขัดแน่นปึ๊ก
ผมอ่านหนังสือมาเยอะ
เออเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอไอ้หนังสือเมื่อกี้นะ
อ่านหนังสือมาเยอะ แล้วพี่พี่
มีคน
คู่มือเข้าใจเมียนะ
แล้วแล้วแล้ว
นี่
วันที่นอนในวันนั้นอึดอัดไหม
อะไรนะ
ตอนใส่กางเกงยีนนะ
อึดอัดไหมถามจริงอึดอัดไหม
ไม่นะ
เพราะยังเพราะไม่ได้หลับ ระวังตัวตลอด
ผมนุ่งเกงชาวเลนอนด้วย
เนี่
เอ
โอ้โหโอ้โห
ย
อนะ
นี่แต่ว่าเรื่องเรื่องค้ากามที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยเขาบอกว่าส่วนหนึ่งที่มันทำให้ขบวนการนี้เออมันขยายใหญ่โตได้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องประเพณีที่แบบพอมีข้าราชการผู้ใหญ่มีใครมาจา
อื ม
เลี้ยงดูปูเสือ
กนอกพื้นที่ใช่เรื่องแบบ
เลี้ยง
อืม
เลี้ยงดูปูเสื่อ
ส่งเลี้ยงรับมีอยู่แล้ว
ซึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยนะบอกตามตรงเนี่ยนะผมว่าได้ยินมาตั้งแต่ผมยังเด็กๆอ่ะ
อะไรอย่างนี้ไง ค่ะ
อ่านจำได้ว่าอ่านพุทธกหมวนะมันก็มีเรื่องอย่างเงี้ย
อ่า
อืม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 
อืม
เออ
มีแต่ผมแต่ตอนช่วงผมทำงานต่างจังหวัดในวงข้าราชการเขาก็ทำอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ
อ๋อนี่โอ้ยหลายหลายสิบ
หรอ
เออ
คือแสดงว่า
หลายหลายสิบปี
มีหน้าต้องใส่กางเกงยีนนอน
มัน มันมันมีความเชื่อกันว่าข้าราชการ
เออ
คู่
นี่ผมไปคลุกคลีกับหน่วยราชการในทำงานเลยนะตั้งแต่ผมอายุสิบเก้าที่ดูดิ
อืมอ่า โอ้โห
เหรอคะแล้วเป็นไงคะมี
แล้วเป็นไงบ้าง
ก็เป็นอย่างนี้แหละก็เลี้ยงตอนเย็นก็เลี้ยงเลี้ยงเฮฮาปาร์ตี้กันใช่ไหม
ประสบการณ์อะไรอย่างงี้ไหม หรอ
แล้ว
จากนั้นก็แยกย้ายกลับไป
ไม่แต่ตอนผมไปไม่มีนะ
ฮะ
อืม
ผมเคยไปฝึกปลัดไม่มีนะ
หรอ
ตั้งใจทำงาน
อ๋อ
คุณไปในพื้นที่ที่เขาสร้างภาพอะสิใช่ไหม
ไม่ผมตอนผมไปฝึกปลัดเนี่ยผมทำงานหนัก
แหล่งกันดารเลยสิ
ไม่กันดาร
ธุรกันดาร นี่มีคนไปส่งให้ถึงที่เลยบ้านพักเลย
ไม่ใช่ผมเป็นคนไปฝึกปลัดไงผมเป็นนิสิตอยู่ปีสามปีสี่
<laughs> อ๋อ
โอ้เป็นเด็กๆไม่รู้เรื่องคุณต้องทำงานเป็นอาชีพ
เออ
ไม่แต่ผมก็ไปดูว่าเขาก็ไม่มีนะ
จริงๆ เขาจะไปทำให้เด็กเห็นทำไมล่ะปะโตเออคุณ
เออเป็นตัวอย่างไม่
เออ
ยังเด็ก
ดี
เออเออเออ
นิดเด็กใจแตกคุณจริงใจแตกง่าย
เออ
เหรอ
ด้วยเขาก็ไม่เรื่องให้เห็นอ่ะ
แต่ผมฝึกปลัดนี่ไม่มี
ไม่งั้นจบไม่คุณเรียนไม่จบหรอก
เหรอ
เออถ้าคุณใจแตกคุณเรียนไม่จบใจเขาถึงไม่ให้เด็กเด็กน้อยเห็นเห็นไหม
อืม
หนึ่งหน่อย
เด็กน้อย
เออ
เออ
แต่ผมก็ไปตรวจตรวจพื้นที่เยอะนะก็ไม่มีนะไม่เจอ
เขาไปตรวจท้องที่ คุณไปตรวจพื้นที่
ตรวจท้องที่ตรวจพื้นที่ไหม
ตรวจที่ท้องก็มีบอก
ตรวจท้องที่อ๋
เออ
คุณเกรงใจ
เออ
อเป็นความเข้าใจกัน
บ้างสินุกเขาเป็นหญิงเป็นนางเป็นสาวเป็น
เออ
เขาแต่งงานแล้ว
นาง
ชอบรู้เรื่องเลยเขาจะไปตรวจท้องที่เหมือนกัน
แล้วตรวจแล้วตรวจแล้วตรวจพื้นที่นี่ก็
เออ
ก็เหนื่อยเหมือนกัน
ใช่
ไม่ไปตรวจ
พื้นที่ไม่ใหญ่ด้วย
ไปตรวจที่นา
ใช่ใช่
เออ
กระทรวงเกษตร
อืม <laughs> แล้วก็
อ่ะ
คุณยังเด็กน้อยอยู่เขาไม่ให้ดูรับรู้เรื่องพวก
เออ
รายการนี้ดึกแล้ว
นี้หรอก
อ๋อ
อืม
ดึกแล้วดึกแล้วนี่ก็สามทุ่มกว่าจะสี่ทุ่มแล้วนะคะ
เออ อืม
แล้วที่คือสงสัยอย่างหนึ่งพอไปอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็น
ไม่ใช่พูดตรงผู้ว่า
อายุเจ็ดสิบกว่าชอบ
ผู้ว่าหรือผู้ไม่ว่าเนี่ยน่าสนใจว่ากรณีเช่นนี้นะ
อืม
อ่า
คือทุกคนยืนกระต่ายขาเดียวหมดเลยมีคนทำใจดีสู้เสือ
อืม
ซึ่งถูกต้องไหมผมว่า
แล้วก็นั่นน่ะ
<laughs>
ที่โกงเงินน่ะโกง
เออ
ก็เรื่องด็อกเตอร์ไงอดีตประธาน
เงิน
เออ
สหกรณ์ออมทรัพย์จุฬ
สหกรณ์
อันนั้นคนคนใจจิตใจงาม
า ทำไมอะคะ
ไม่ช่วยส่งเสียเด็กให้ให้เด็กมี
ทำไมอ่ะ
เออ
รายได้ไง
เลี้ยงดูเด็ก
ผมก็ว่ากันนะ
อาจารย์น่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมเด็กยี่สิบยังเรียนไม่จบ
คือต้องเขาเรียกว่าเอื้อเอ็นดู
อ่า
อืม
เหมือนพวกที่ถ่ายชีวิตโคโยตี้นั่นแหละ
เพราะว่าพอ
ชีวิตโคโยตี้
คือแต่ว่าตามข่าวเนี่ยก็บอกว่า
ค่ะ
ยี่สิบเลยนะ
ยี่สิบต้นๆน่ะเหรอ
แล้วอาจารย์อายุเท่าไหร่
แล้วมีหลายคนด้วยบอกหลายคนด้วยนะ
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบกว่าแล้วเขา
เจ็ดสิบเก้า
แปดสิบแล้
เกษียณเขาเกษียณ
เจ็ดสิบเก้า
วจะแปดสิบแล้ว
เออเขาเกษียณมาหลายปีแล้ว
เจ็ดสิบเก้า
อืมย่างแปดสิบ
อื มอืม
อืม
เอาเป็นว่านะยกตัวอย่างแล้วเป็นผมตอนนี้เนี่ยนะถ้าแบบว่าผมมีกิ๊กเนี่ยนะแต่ว่าผมอายุป่านนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
ผมต้องไปยืนรอกิ๊กเกิดที่โรงพยาบาลเลยนะ ถ้าเจ็ดสิบกับยี่สิบเนี่ย ถูกป่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
อืมอืมอืม
เออเห็นภาพเลยว่ามันห่างกันมากมายมากเลย
เออ
<laughs> มันห่างกันมากเลยอ่ะ
เนี่ยขนาดผมแก่ขนาดนี้แล้วนะ
เออ
อืมอืม
อืมอืม
ผมต้องไปเอางี้ถ้าเป็นคุณโสพลเนี่ย
อืม
โอ้โห
เพิ่งอายุสิบขวบเอง
อืม
อืม ถ้าผมนะถ้าไม่อายุเจ็ดสิบเก้าแล้วมีเงินพันล้านเนี่ยอยู่ในกระเป๋านะไม่กลัวตายแล้วคุกก็ไม่กลัว
โอ้โห
ก็อาจจะเป็นเช่นนั้น
ตอนนี้ไปไหน
ฮะ
ตอนนี้เออ
อะไรนะ
ยังหาตัวไม่เจอ
ตอนนี้ไปไหน
หาตัวไม่เจอ
ตำรวจบอกว่าแต่ตำรวจมั่นใจว่ายังอยู่ในเมืองไทย
ยังอยู่ในอืม
อ๋อถ้ามีเงินพันล้านตำรวจหาเจอแน่นอน
ไม่สงสัย
ฮะ แล้วค้นพบมีปรากฏว่าเหลืออยู่ประมาณสักแปดพันบาท
หรือหรือไม่เจอถูกเมียฆ่าหมกป่าไปแล้วเปล่า
อ่า
เขาหย่าเมียแล้ว
แล้วอืม
เออเขาบอกว่าแยกกันอยู่กันนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยังอยู่เมียแล้วเพราะเมียจับได้เรื่องว่ามีอย่างนี้แหละ
อื
ชอบใจดีแหละไปป่า
ม เอ๊ะแต่แต่
แล้วมีข่าวว่าเล่น
แต่ ค่ะ
พนันออนไลน์ด้วยเหรอ
เพราะว่าเพราะว่าคนที่ตำรวจเขาไปจับได้มีคนหนึ่งเนี่ยกลายเป็นแบบสาวทอม
ใช่ อืม
อืม
สาวทอมที่รับโอนเงินมา
ไม่คนนี้เนี่ยผมเข้าใจผมฟังดูแล้วเนี่ย
อืม
ก็คือเป็นเหมือนกับในหน้าแทงในออนไลน์ที่มันมัน
พนพนันออนไลน์
ออนไลน์อืม
มีอยู่แล้วก็พวกนี้หักเปอร์เซ็นต์แบบตามข่าว ศูนย์จุดแปด อะไรเงี้ยเพราะพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเหมือนกับโบรกเกอร์หุ้นอะมั้ง
ค่ะ
อืม
อื
ใช่ไหมประมาณนี้
อืมอืม
ผมคิดว่าคงไม่น่าจะเกี่ยวอะไรนะ
ม ไม่น่าจะเหมือนกับก็ก็เป็นหนทางที่ทางด็อกเตอร์เขา
ถ้าให้เดานะ
อ่า
เขาผันเงินฟอกเงินเอาเงิน
อาจจะมี
แต่
ออกไปอะไรอย่างนี้เหรอ
อาจจะมีคนอย่างนี้อีกเป็นสิบก็ได้
อ๋
อืมแต่
ว่าดูแต่ใช้เป็นครั้งละเป็น
อ
แต่ผู้หญิงทอมคนนี้ก็ก็มีปัญหา
แสนเดียวเองไง
อืมอืม
เพราะว่ามันก็เป็นรายได้ที่
สวยไปมาผิด
ก็ซวยไป
อื
เขาถือ
กฎหมาย
มเงินฟอก
เป็นการฟอกเงินน่ะ
ถูกต้องมัน
เงินฟอก
ทั้ง
มันเป็นการ
เงิน
ที่ไม่เงินของเขานะ
ฟอกเงิน ใช่ ก็ซวยไป
ค่ะ
ร่วมช่วยฟอกร่วมช่วย
ค่ะ
อืม
ในการฟอกเงิน
อ๋อ
อืม
ค่ะมีอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
เหรอ
บอสอยู่วิทยา
โอ้
เลื่อนเลื่อนมาแล้วเจ็ดครั้งนะแล้วก็นี่ล่าสุดก็อัยการก็เลยบอกว่า จะยกเลิกคำร้องขอความเป็นธรรมแล้ว
แปดแล้วไม่เหรอเรือแปดไม่เหรอ
เขาว่าเนี่ยเออเมื่อ
เรือแปดจะขึ้นเก้าอยู่แล้ว
เมื่อเมื่อเนี่ยหานี่คือกรณีล่าสุดนั่นแหละทางอัยการก็เลยบอกว่าเอ่อเดี๋ยวจะต้องส่งเรื่องพนักงานสอบสวนนะไปขอหมายจับแล้วเพราะว่าเห็นแล้วล่ะ
แปดแล้ว ทนอายต่อไปไม่ได้ทนทนอายต่อไปไม่ได้
ว่า มี
พอจับจับ
ทนแรงกดดัน
มีเจตนาประวิงเวลาเพิ่งเพิ่งรู้เพิ่งรู้ว่ามี
อืม คือเออ
ห้าปีผ่านไป
เจตนาประวิง
พอเป็น
เพิ่งรู้
เวลา
เป็นข่าวหนักๆเข้าก็
ใช่ ใช่เพราะตอนนี้เนี่ยคือคดีขับรถชนคนตายเนี่ยจะหมดอายุความตอนปี เจ็ดสิบ แต่ที่จะหมดอายุความปีนี้แล้ว
อืม
อืม
กันยายน หกสิบ เนี่ยคือชนแล้วหนี
อืม
กรณีที่ชนแล้วไม่หยุดให้ความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรีบเอาตัวมาดำเนินคดีไม่งั้นนะก็จะหมดอายุความไปอีกหนึ่งคดี
อืม
อืม
อืมอืมแต่ว่าพอไป นักข่าวก็ได้ไปคุยกับญาติของดาบตำรวจที่เสียชีวิตนะญาติเนี่ยเขาก็พูดมามาแบบ คือเหมือนกับเขาเขาทำใจแล้วอะว่า
อืมอืม
ไม่น่าจะได้ตัวมาหรอกเพราะว่าคดีขับรถชนเนี่ยถามว่ามันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนี่ทำไมตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ถึงปล่อยเวลาเอาไว้ตั้งห้าปีอะยังไม่ไปถึงไหนเลยเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาทำใจแล้ว
เพราะมีเงินไง มีเงิน มีเงิน
อืม
ถ้ามีเงินใครก็ทำอย่างนี้
อืม
ใช่ไหมเพราะเขารู้ว่าเงินซื้อได้ในประเทศนี้
อืม
ค่ะ
ใช่ไหม
<clears throat>
ค่ะ
มีเงินตั้งเป็นแสนล้านใครจะไปติดคุกอ่ะเขาต้องหนีทั้งนั้นแหละ
อืม
พูดถึง
คนที่จะไปโทษบอสหรือโทษพ่อแม่เขาเป็นพ่อแม่เขาเขาต้องช่วยเต็มที่อยู่แล้วเป็นบอสผมมีเงินผมก็ไป
ค่ะ ค่ะ
จะอยู่ทำไมในเมื่อในเมื่อทุกอย่างซื้อได้หมดอ่ะใน
ค่ะ
เป็นเรื่องของระบบ
ประเทศไทยอ่ะ เออ
อืมอืม
ถ้าเป็นประเทศอื่นสิเขาไม่ให้ปล่อยให้เพ่นพ่านข้างนอกอย่างนี้หรอกเขาต้องจัดการล็อกไว้อยู่แล้ว
อืม ขนาด ในเมืองนอกเราเห็นซูเปอร์สตาร์ดังๆที่เป็นทั้งนักการเมืองก็ดี
ก็โดน
โอ้โดนหมดอะเชลซีอะไร
ดารานักร้องก็ดี
แล้วแก
ลูกสาวคลินตันน่ะ
ต้อง เข้าไป นั่นหมด
อืมอืมแต่คดีนี้นะถ้าใคร
ใช่
กฎหมายเมืองนอกมันศักดิ์สิทธิ์
ดูมาใช่คือถ้าใครดูมาตั้งแต่แต่เริ่มเลยเนี่ยมันมีความแบบตั้งแต่เอาคนสวนมารับแทนว่าเป็นคนขับรถอะไรเลยนะคะคดีเนี้ยตั้งแต่เริ่มแรกอะนู่นคำรณวิทย์บิ๊กแจ๊สของเรายังเป็นเอ่ออะไรนะนอนหนึ่งอยู่เลยอะ
คือเขาคนสวนนี่ขับเฟอร์รารี่ได้เลยอ่ะ
อืม
ไม่ธรรมดานะ
เอาเขาแบบ
ให้ผมไปขับผมขับไม่เป็นมันขึ้นไปนั่งปุ๊บนี่ทำไงก่อน
ขับไม่ได้ด้วย
ฮะ
ขับขับไม่ได้เราแฮปเราถือแบบมันแรงไงเราขับไม่ไหว
ไม่แล้วคุณเคยขับไหมคุณเคยขับไหม
คือพวกนี้ต้อง ต้องไปเรียนนะ
เคยขับเฟอร์รารี่ไหม
ไม่เคย
เคย
อ๋อเหรอโอ้
เคยเหรอ
เคย
ความเร็วเท่าไหร่
ก็ตอนขับ
ขับที่ไหน
เมืองนอก
ขับไปมอนดาเรโอเลย
ในที่ไหนเมืองเมืองนอกใช่ไหม
เมืองนอก
ที่เมืองนอก
เคยขับไหม
ไม่คืออย่างงี้เฟอร์รารี่ที่เมืองนอกเนี่ยนะมันมีเหมือนที่ผมเคยเล่าเหมือนขายมะนาวที่หัวหินเนี่ยมันจะมี
ฮะ
อ๋อมาลองอ๋อ
เมืองที่ผลิตเฟอร์รารี่เนี่ยนะ เอารถเรียงอยู่ริมถนนเลยเป็นเต็นท์เข้าไปจ่ายเงินก็ได้ขับผมก็ไปจ่ายแค่ไม่กี่กี่บาทอะ
อ๋อ
เป็นแบบ
อืม
ผมก็ไปขับเล่น
มีเดี๋ยวนี้แบบตามเมืองท่องเที่ยวอย่างอย่างที่ที่
เออมันมีมันมี
คุณเคยขับไหมเคยขับ
ไม่เช่า
ที่เนี่ย
ไหม
ผมผมไม่เคยผมขับแค่ไอ้ไอ้แค่
เขาเรียก ประสบการณ์ขับรถแต่ว่าจากที่เคยลงไปนั่งพวงมาลัยเนี่ยนะ
เออ
ค่ะ
ไม่มีความสุขหรอกเพราะว่ามันเป็น
นั่งไม่ถนัด
มันแคบใช่ไหม
มันแคบหนึ่ง
นี่ขนาดแค่มาเซราติมั้ง
อืม
เคยขับเพื่อจะไปจอดรถให้ให้เพื่อน
อืม
อ่า
แค่เหยียบคันเร่งก็กลัวแล้วอ่ะเพราะมัน
อืม
ไม่ไม่สนุก
มันพุ่งฮะ
ระบบ
มัน
มันพุ่งเหรอ
มัน
มันมันพุ่งจนเรา ไม่ไหวอ่ะเรา
อืม
อ่าอ่าอ่า
เราทำเราเราเราควบคุมไม่ได้
แล้วอย่างกรณีของคุณบอสเนี่ยตอนที่เขาร้องขอความเป็นธรรมอ่ะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาให้ผู้เชี่ยวชาญคือไม่รู้ผู้เชี่ยวชาญด้านแบบวิศวกรรมยานยนต์เนี่ยมาตรวจว่าณวันที่เขาทำวันที่เขาขับเนี่ยเขาไม่ได้ขับรถเร็วไอที่ชนเนี่ยไม่ได้ขับรถเร็วเพราะฉะนั้นในข้อหาขับรถเร็วกว่ากำหนดอะไรเงี้ยมาแจ้งข้อหาเขาไม่ได้แต่ว่าคือพอเรากลับไปดูหลักฐานในที่เกิดเหตุเนี่ยก็จะพบว่า
อืม
เฮ้ยเฟอร์รารี่นะ กันชนยุบเอ่ออะไรนะ ถุงลมอ่ะแอร์แบ็ก
อืม
ทำงานอืม
แตกแอร์แบ็กแตกแล้วก็กระจกข้างหน้าร้าวเออแต่เขาก็จะแบบว่าเนี่ยเอาแล้วก็ไม่รู้ผู้เชี่ยวชาญที่ไหนเนี่ยเนี่ยภาพเนี่ย
ผู้ใช้เรื่องเป่า
มาบอก
ผู้ใช้เรื่องเป่า
เขาบอกว่าไม่ได้ขับรถเร็วเลยวันที่เกิดเหตุแล้วก็เหมือนกับพยายามจะบอกว่าดาบตำรวจเนี่ยก็มีส่วนผิดเหมือนกันคือเหมือนแบบมาตัดหน้ารถเขาหรืออะไรประมาณนี้
อืม อันนี้ผู้ใช้เรื่องเป่าไงไม่เป่าถุงลมนะ
อะไร
ไม่เป่าเป่านี่เป่าเป่าเมานะ
เออ
เป่า
เออเออเนี่ยค่ะคือเฟอร์รารี่มันถ้ามันไม่เร็วถ้าไม่ได้ขับมาเร็วนะมันคงไม่ออกมาสภาพแบบนี้แล้วรอยน้ำมันน้ำมันเครื่องเนี่ย
เออ โอ้โห
เป็นแถวยาวไปเข้าไปในบ้านเลขที่เก้าเขาเลยนะคะ
บางทีนะชนชนชนรถยังไม่พังเท่านี้เลย
แต่จริงๆเนี่ยนะเรื่องพวกนี้
เออ
เราเองก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนาทีนั้น
นี่
แต่มีการอุบัติเหตุเกิดขึ้นผมรู้เกิดอุบัติเหตุแน่นอน
คือคือที่แน่ๆก็มีคนเสีย
อ่าโอเคมี
ตำรวจตาย
ชีวิต อ่า
อืมอืม
อ่า
คือไอ้ไอ้เรื่องปลีกย่อยเนี่ยมันก็มามาแก้กันได้อะนะ
และ และผม
อ่า
มันก็
เปิดคดีครั้งแรกเลยว่าเป็นการเมาหลังขับเนี่ย
มา
เป็นสุดยอดจริงนะเมาหลังขับนะ
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าเพิ่งเครียดแล้วเลยมากินเหล้า
เขาเครียด เขาเครียด
กุ้มใจ
อืม
ใช่ไหม
โอเคกุ้มใจใช่ไหม
อืมเขาเครียด
เพราะฉะนั้น
อืม
ใช่ใช่ใช่
ตรวจแอลกอฮอล์เนี่ยก็เลย
เออเออไม่ได้เลย คือตำรวจก็ใจดีมากเลยนะมีเมตตามุทิตาการุณมากเลย
แต่ว่า
เมาหลังขับเขาเครียด
จากประสบการณ์เนี่ยนะจริงๆเนี่ยนะไม่ได้อะไรนะแต่ว่า โอ้โหเรื่องกระบวนการทางกฎหมายโดยเฉพาะทนายเนี่ยนะเขามีความเก่งในการแนะนำอะไรหลายๆอ่ย่าง
ใช
ทนาย
ที่
ใช
มีอาชีพเดียวที่สามารถช่วยโจรช่วยผู้ร้ายเลยโดยที่ไม่ต้องถูกกล่าวหาว่าสมร่วมคิดกับโจร
่
<laughs> อันนี้จริงอ่ะ
จริงป่ะ
อ่า
แปลกนะเป็นอาชีพเดียวที่ช่วยเหลือโจรได้อะ เป็นไงถ้าเป็นคุณนะคุณมีใครหนีคุกมานะหนีหนีอะไรมาเขา
ให้เราอยู่ในบ้านนี้เราก็ซวยละ
แล้วอยู่ในบ้านคุณคุณก็ซวยแล้ว
คุณคุณเชื่อแบบว่า
เออเออเออ
ไม่ได้เลยนะทททนายส่วนใหญ่ไม่ได้ว่านั่นนะแต่ทนายส่วนใหญ่ผมว่าผมว่าดีนะ ที่เจอในส่วนใหญ่แต่ว่ามันก็มีส่วนน้อยหนึ่งที่ผมขำ
ทนายโจรมี
ที่ผมขำไม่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 ใช่ทนายโจรอย่างเดียวแต่ว่า มันมีเทคนิคที่พยายามจะ เฮ้ยเราบอกว่าเรา ไม่เนี่ยพยายามจะถามเราให้เข้าทางเขาได้
อ่
อ่า
นึกออกว่า
า
อ่า
คือ
คือมันเป็นกระบวนการที่
มันเป็นกระบวนการที่ที่แบบบางทีผมว่าขำอ่ะ
มันมันอืมเราไม่ชินอ่ะเออเราเรา
แล้วบางทีผมเจอบางคนเนี่ยผมโมโหเลยนะแบบ
เหรอเหรอคะ
จนหงุดหงิดเลยบอกว่าเฮ้ย ผมก็บอกคุณแล้วว่าคุณจะมาเอาอะไรนักหนากับผมคือคือคุณอย่าเล่นเทคนิคมากพูดจาไปตามปกติเลยแบบเนี้ย
อ
ผมยังเคืยโจรโดนว่าในศาลว่าผมเป็นตอนผมเป็นพยานนะว่า
ม
พยานพูดอย่างเงี้ย โกหกพกลมไปเรื่อยเปื่อยผมอยากรู้ไปกระทืบเลยนั่นน่ะ
ไม่ได้นะ
ไม่บางทีเขาก็เป็นเทคนิคอยากให้เราโมโหแล้วหลุดเหมือนกัน
หลุดอ่าส่วนใหญ่จะให้หลุด
ไม่ได้ไม่งั้นกล่าวหาผมอ่ะ
หรอ
คือผมว่ามันมันบางทีไหล
หรอ
ส่วนน้อยเนี่ยไม่ใช่ส่วนใหญ่แล้วมันมีเทคนิคอะไร
อืมอืม
พอเดี๋ยวเจอนอกศาลได้ไหมเจอนอกศาลได้ไหม
แปลกๆมีเทคนิคแปลก
เจอหน้านอกประตูศาลได้ไหมวะ
ต้องไปนอกรั้วด้วยนะเดี๋ยว
เออต้อง
นอกรั้ว
มันยัง
ออกต้อง
เออ
อยู่ในเขตอำนาจศาล
รู้ว่าใช่ใช่ใช่
ใต้ต้นมะขามนู่นไปมา
นะต้องไปนอกรั้ว โอ้
ๆแต่
โอ้
ศาลส่วนใหญ่ที่เห็นนะครับท่านก็มีความเก่งในเรื่องการควบคุม
อ่าท่านท่านก็รู้ทันอ่ะท่านท่านก็รู้ทัน
ชื่นชมจริง อ่าผมเห็นหลายอันถ้าถ้า
บางคนก็รู้เยอะด้วย
อย่างอย่างศาลเนี่ยอย่างบางทีเห็นบางทีผม ผมโมโหเนี่ยบางทีท่านก็บอกว่าผมพูด คล้ายๆแบบ พูดให้เข้าใจบอกว่า ตอบเขาไป อ่าไม่ว่าอย่าไม่ว่าไม่ไม่ต้องกังวลเป็นหน้าที่ของไม่ได้พูดถึงขั้นนี้นะแต่ว่าเหมือนกับศาลเนี่ยรู้เองว่าเป็นอะไรแล้วก็แล้วก็มีหลักการของศาลอยู่
อืม
อืม
อะไรเงี้ย
อ
อืมอืม
อ่า
ืมอืมอืม
ไอ้แต่ อย่าคุยเรื่องศาลอะไรเลย
เออไม่ไหวมันเสียว
หรอ
ไม่ไม่
ไม่
มา
มัน
อย่าเลย
เรื่องนี้ไหมล่ะนี่
มัน เออ
ไม่เอาละ
กลุ่มสิทธิสตรีป้องดาราสาวกัมพูชาถูกทางการห้ามเล่นหนังหนึ่งปีเหตุอกอึมทะลักโลกออนไลน์
อ๋อ
นี่ไหนกัมพูชาอ่ะ
โห
ที่กัมพูช
อันนี้
มันจะเป็นเรื่อง
า
บอกตามตรง
เขา
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ข่าวนี้เลยนะ
นี่
อ๋อ
มันมีจริงๆเหรอ
มันมีจริงๆ
อันนี้ก็ดูไม่เท่าไหร่พี่โส
เทียบกับดาราไทยก็
อืม คือเขามีข้อหาความผิดด้วยนะคะ
อืม
ความผิดของเขาเนี่ยเป็นเป็นเธอเธอคือเธอชื่อแดนนี่ขวัญแดนนี่ขวัญเนี่ยวัย ยี่สิบสี่ ปีแล้วก็
เหมือนทำอ่ะ
เออ
ใช่ถูกกระทรวงวัฒนธรรมและศิลปะของกัมพูชาเนี่ยสั่งแบนคือห้ามปรากฏในละครในภาพยนตร์หรืออะไรก็ตามเป็นเวลาหนึ่งปีเนื่องจากว่าถูกกล่าวหาว่าละเมิดประมวลกฎหมายซึ่งกำหนดให้บุคคลสาธารณะของประเทศต้องแต่งกายสง่าผ่าเผย
อืม
อ้าว
และ
ข่าวเผยไงอ๋อ
ไม่ใช่เปิดเผย
อันนี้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 
อ๋อ
ไม่ใช่เปิดเผย
อันนี้ผมเห็นด้วยนะผมเห็นด้วย
สง่าผ่าเผยและคงความเป็นเอกลักษณ์ของชาติตอน
คืออัน
อ๋อ
นี้เธอก็เลยถูกห้ามทำงานในแวดวงบันเทิงเป็นเวลา
นี้ผมเห็นด้วย
สิบสอง เดือน
ผมเห็นด้วยนะบางคนมาออกทีวีนะก็คาดออกไปเป็นทำรายการอ่ะคาดออกไปนี่นะ
อืม
ไม่มีไม่มีเสื้อคลุมอะไรเลยนะ
ไม่แต่ผมว่าอืมใช่ที่พี่โสพูดมีประเด็น
เออเออ
คาดแล้วไม่มีสายเลยนะไม่มีสายเลยนะ
มันคือกาลเทศะ
แต่บ้านเรายังไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้นะ
ไม่ไม่เคย
ไม่ไม่คือคือผมมองที่พี่โสพูดคือกาลเทศะในบางอันอย่างพิธีกรอะไรเนี่ยคาดอกอะไรเนี่ยไม่เหมาะสม
ไม่เคยแบนใครอะไรอย่างนี้เลยนะ อืม
ไม่มีสายเลยนะ
แต่ว่าถ้าเขาไปเล่นหนังแบบว่าสมมติว่าเขาแสดงบทบาทเมียน้อยอะไรแบบนี้ถ้าเขาจะแต่งตัวอย่างนั้นเนี่ยผมว่ามันก็สมเหตุสมผลอยู่
อ่าอ่า อ๋อ
ถูกไหมถูกไหม
คือคุณเข้าใจว่าคุณจะไปสวยกับเมียฮุนเซนไม่ได้
โอ้โห
บุญลานีเหรอคะ
เออ
อ๋อ
โอ้โห
คุณส่งไปยังเนี่ยแคลร์เนี่ย
เออเขาตอนนี้เขาห้ามเขาตีกลับมาแล้วนะ
คุยตั้งแต่จน เออ
เออ
เหรอ
ส่งไปตอนนั้นคุณวีระก็มีปัญหาไปเลยผมเลยไม่ส่งไป
อ๋
โถโถ
เพราะว่าคุณรักประเทศชาติมากกว่า
อ
อืมใช่
เออ
นี่
ให้คนไทยสวยอย่างเดียว
ใช่แล้วก็บทลงโทษต่อแดนนี่ขวัญเนี่ยนะคะตอนนี้ก็เลยทำให้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลุ่มฮะ
ผมชักผมจะตกใจแล้วแดนนี่เหรอ
ชื่อแดนนี่เหรอ
เขาชื่อแดนนี่จริง
แดนนี่ตัดตัดตัดให้ตัดแต่งหรือเปล่า
ผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
เออผมชักเริ่มสงสัยแล้วนะ
ไม่นะ ไม่รู้ว่าเออเออเออแดนนี่
ตัดแต่งหรือเปล่า
เออได้
น้องขวัญแล้วกันน้องขวัญ
เออ
เขาชื่อแดนนี่
เออ
เฮ้ยแต่ดูมีโอกาสเลยเนี่ยดู
ขวัญน่ะ
ตัดแต่งมั้ง
เออ
หรอ
อืม
เออ
เออตอนนี้กลุ่ม
ไฮบริด
ตัดแต่ง
ไฮบริด
<laughs> ไฮบริดไฮบริด
พันธุกรรมน่ะ
<laughs> เออกลุ่มเรียกร้องสิทธิสตรี
อ๋อนี่คงไม่ใช่นะอืมคงเป็นผู้หญิง
เขาออกมาให้สัมภาษณ์แล้วเขาบอกว่าแบบนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติทางเพศและละเมิดความเท่าเทียมทางเพศก็เลยออกมาคัดค้านบทลงโทษอันนี้คือเรียกร้องความเป็นธรรม
อ๋อใช่
คงคงคง
อืม
ให้กับน้อง
ไม่น่าได้นะ
ไม่แต่ไม่ได้
ขวัญ
ท่าน
ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวเกี่ยวกับทาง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 เพศนะ
ทำให้ผู้นำถ้าฮะ ให้ผู้นำน้ำลายหกหน้าจอทีวี
ผมว่ามันเรื่องความเหมาะสมไม่ได้เรื่องทางเพศนะ
ความเหมาะสม
เออใช่
อืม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 
ซึ่งจริงก็ยืนหยัด
แต่ก็ก็มีเหตุผลนะมีเหตุผล
เออไม่แต่อย่างอย่างลาวนี่ผมก็ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแบบนี้นะ
เรา
อืม
ลาวเนี่ย
ไม่มี
ลาวนี่จะเป็นอะไรที่
โหเราเขาเขาเข้มงวด
คุมเข้ม
เออ
มากใช่เขาเข้มงวดมาก
คือคนเขารู้ว่า
อะไรควรไม่ควร
เออผู้หญิงเขานุ่งสิ้น สมาคมแม่แม่หญิงทางลาวเนี่ยเขานุ่งสิ้นยาว
อืม
อืมใช่
เลย
อย่างตอนผมไปลาวผมก็ประทับใจใน
เออ
เออ
บ้านเมือง
อืม
ใช่
เออเออพูดถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่งทิ้งท้ายหน่อยเรื่องพรบสื่อเนี่ยค่ะต่อไปถ้าต้องออกใบอนุญาตเนี่ยอย่างถ้าเราแบบจัดรายการอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคืออย่างหนูอ่านข่าวหนูต้องไปขออยู่แล้วใช่ไหมเป็น
อืม ต้องมีดิต้องมีดิ ต้องมีอยู่แล้ว
คนออกวันศุกร์ก็โดนวันศุกร์เนี่ยสองทุ่มก็ต้องควรจะโดนด้วย
นักข่าว อย่างเงี้ย อ๋อเหรอ
อ๋อ
เออใช่ถูก
เออ
เพราะ
อ๋อ
ถูก
ถือว่าออกสื่อ
เขาอาจจะยกเลิกเขาอาจจะไม่จัดเลย
ใช่วันศุกร์เขาต้องมีด้วยเขาโดนคนที่ออกวันศุกร์เนี่ยที่เด็กร้องหาลูกรานเวลาดูการ์ตูนเขาอ่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> เอาเพราะถือว่าถ้าออกสื่อออกออกหน้าจอ
เขาประจำรายการประจำเขาวันศุกร์มีต้องโดน
ก็ต้องออก
แล้วพวกเราจะทำยังไงผมทำไงเนี่ย
ด้วยดิ
นี่ก็ต้องไปต้องไปใช่ไหม
ต้องไป ขอ
สองปีแรกไม่ต้อง
อย่างเงี้ยอย่างสองท่าน
ไปยังไงเนี่ย
สองปีแรกไม่ต้อง
ต้องไปขอจากสภาวิชาชีพใช่ไหมที่ตั้งขึ้นมาสิบห้าคน
ทำไมอ่ะ
สองปีแรกไม่ต้องสองปีแรกเขาอนุโลมให้
อืม
อืม
ไม่งั้นแต่งตั้งให้ผมเป็นสภาวิชาชีพไปเลยได้ไหม
อืมอืม เออ
ไม่ได้
เขาคัดเลือก
เพราะว่าเขาต้องให้คุณคนยังไงคุณต้องขออยู่ดีอ่ะ
ไม่งั้นผมไปเป็นสภาวิชาชีพแล้วกัน
หนึ่งในสิบห้าเหรอคะจะไปเป็นหนึ่งในสิบห้านั้นใช่ไหม
อืมไปอย่างนั้นเลยได้ไหม
จะได้ไหม
คือท้ายดีสุด
อ่ะคุณโสพลไปกับผมแล้วกัน
ไม่ใช่เอางี้
สองในสิบห้า
ถ้าจะให้ดีสุดคุณเราต้องออกไปพร้อมกันตอนที่เขาจะออกกฎหมายนี้มา
พร้อมๆกัน
ถล่มให้เละเลย
อืม
นะบอกคุณจะเอาอย่างสิงคโปร์ไม่ได้
เออเขายกตัวอย่าง
ถ้าคุณอยากสิงคโปร์สิ่งแรกคุณต้องทำคือหนึ่งคุณต้องไม่คอร์รัปชันทั้งเรื่องสิงคโปร์ต้องไม่
คอร์รัปชัน ใช่
ใช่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 
ตำรวจเหมือนตำรวจสิงคโปร์
เออใช่
อืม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 
ใช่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 
ใช่ไหม
อืมบังคับ
เอางี้ก่อนทหารต้องเหมือนทหารสิงคโปร์
บังคับใช้กฎหมาย
<laughs>
คณิตเนี่ยนะคณิตอ่ะ
ถูก
ต้องเหมือนทหารสิงคโปร์
เออ
พิสิทธิ์เปาอินต้องให้เหมือนตำรวจสิงคโปร์ก่อน
เออเออ
คุณไปดูที่คดีบัญญินไปถึงไหนแล้ว
เออผู้เสียหายฟ้องเองอยู่
เออ
<laughs> เมียเมียฟ้องเองอยู่เออเออเออ
เออ คุณต้องไปดูก่อนสิงคโปร์เนี่ยเขามีคอร์รัปชันนะหรือมีแค่สองเปอร์เซ็นต์เองนะ
อืม ใช่
ค่ะค่ะ
คุณต้องเอางี้ก่อนแล้วมาพูดกันไอ้ของเราสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์กินกันขนาดนั้นน่ะ
ยาวเหมือนเฉพาะบางส่วน
อ๋
เอออย่าแค่
อ่าอ้างใช่
อ
สิงคโปร์เป็นนั่นนี่โน่นนะ
อ้าง
อ๋ออ๋อ
ไปดูก่อนเขามีจัดซื้อจัดหาเนี่ย
อืม
มีงี่เง่ามีน่าสงสัยอะไรเหมือนในเมืองไทยไหม
บางอย่างความมั่นคงมันก็เป็นความลับค่ะพี่เรือดำน้องเรือดำน้ำ
อืม
ความมั่นคงของใคร
อะไรอย่างเงี้ย ไม่ถามมันก็ไม่อยากตอบ
ที่แต่ว่าคุ้มคุ้มเนี่ยคุ้มใครคุ้ม
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ซื้อสองแถมหนึ่งแถมจรวด missile ยิงใต้น้ำมาตั้งอีกกี่ลูก
ให้จรวดแค่สองลูกจะไปยิงอะไรกันใครก็ได้
แต่มีเหตุผลนะ
ฮะ
ซื้อพวกของแถมเนี่ยมีมีเหตุผล
ใช่
ซื้อมาของแถม
เหมือนเมียผม
เออ
เอาอีกละ คุณซื้อเมียได้คนหนึ่งแล้วแถมอีกคนหนึ่งเหรอ
ไม่
เปล่าเมียผมชอบซื้อเพราะขอ่งแถมซึ่งเพราะฉะนั้น
ไม่ใช
อืม
ผมเลยดูว่ามีมีเหตุผล
เออ อ๋อเหรอ
ของดีของดีไม่มีของถูกไม่มีดี
อ่าอันนี้พิสูจน์ด้วยฟาริเซีย
ไม่เพราะว่า
เออ
จริงๆหลังจากนี้เนี่ยถ้าให้ดีเนี่ยเราก็ควรสนับสนุนให้มีมหกรรม เรือดำน้ำ sale mid-year sale
Mid-year Sale
แล้วจะได้ นั่นไงเพราะฉะนั้นถ้าชอบของแถมก็จะได้จัดเป็นโปรโมชั่นไปเลย
คือตอนเขาเรียกขอขอให้ประมูลน่ะนะเขาบอกขอซื้อสองลำใช่ไหมทุกคนอื่นเขาก็บอกขอซื้อสองลำเขาเสนอสองลำ
อืม อืม
อ่าอ่า
แต่จีนนี่มาแนวแนวใหม่เขาบอกว่า
แถม
ซื้อสองแถมหนึ่ง
เออ
ฮะ
โปร
การตลาดมา
เหมือนกับเอาไฟฉายก้อนละบาทคุณจะสู้ของจีนได้เหรอ
โมชั่นดี โปรโม
อืม
ที่คุณไฟฟ้าละยี่สิบบาทคุณสู้แล้วเขาได้เหรอ
ชั่นนะ เออ
อืม
ก็ดูอย่างโทรศัพท์
เออ
โทรศัพท์สิ
อันหนึ่งนี่
เออสองซิมอ่ะ
ขนาดใส่มายังชิปไม่เหมือนกันเลย
สองซิมอ่ะคุณสู้เขาได้เหรอไอโฟน
อืม อืม
เออ
ยังทำไม่ได้เลย
เอ
แต่ชิปยังอยู่นะ
อืมยังอยู่
เออ
อ
ยังอยู่
ยัง
มันไม่หายใช่ไหม
ไม่หาย
ยังไม่
แต่ว่า
ไม่หาย
หายไปไหน
แต่ว่าบริษัทไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้
เออ
จะหายไปไหนหรือเปล่า
ยังไม่หายไป อ๋
เออคุณดูสิ
อุตส่าห์ทรงดีเหลือเกิน
อ
อืม
เออส่งมาดีนะ
ทรงมาดีเลย
เสียดายแทน
เห็นไหม
อืม
อืมอืม
เพราะคุณภาพก็ใช้ได้แต่ทำตัวเองเท่
เนี่ย
อืมอุตส่าห์ใช้เลนส์นี้ด้วยฮะเลนส์แบบกล้องถ่ายร
อืมอืมูอืม
ปแบบ ราคาแพ
ๆไลค์ค่
พา
ง
ะ
เออ
กดไลค์ค่ะ
partner พา partner เหนื่อยอ่ะงานเนี้ย partner งงเลย
เออ
อันนี้เหนื่อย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 
อืม
ค่ะค่ะอ่ะ
เหนื่อยเหนื่อย ก็คุณดีนเพิ่งแนะนำให้ผมซื้อเลยนะ
ใช่ใช่
เราเรายังไม่ได้ซื้อใช่ไหมกำลังจะซื้อ
ผม ง้างเกือบยั้งไว้ไม่ทัน
โอ้โห
อืม
อ่ะเขาให้เบรก
ค่ะอ่ะต้องพักกันอีกแล้วใช่เดี๋ยวช่วงหน้าวันนี้มีอะไรวันนี้เป็นโจ๊กหรืออะไร
ฮะเบรกแล้วเหรอ แฮมีคติพจน์คติพจน์
คติพจน์
โจ๊กหาไม่ทันแล้วนี่
ได้
ไม่หาได้รู้ไหม
อืม
ได้
ยิ่งเรื่องนี้นะไม่มีโจ๊กแล้วไม่สนุก
นี่
ฮะ
มาคุมสื่อคุมเสืออะไรมาโจ๊กเจออะไรกัน
อ๋อ
เออใช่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 
เออเอองั้นเดี๋ยวพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
เออ